หัวข้อที่ 3 นะคะของ skill related fitness นะคะ วันนี้เราจะพูดถึง coordination นะคะ coordination แปลว่าอะไร มาดูความหมาย เอ้ย ไม่ใช่ มาดูตรงนี้ความหมายที่เป็นภาษาอังกฤษกันก่อนเนาะ Coordination คือ the ability of parts of the body to work together to move smoothly and accurately นะคะ สั้นๆ แค่นี้ อ่ะ มาดูคำศัพท์กันนะคะ คำแรกค่ะ ออกเสียงตามครูนะ coordination coordination นะคะ การประสานงานกันนะคะ อันที่สองค่ะ together together นะคะ แปลว่าพร้อมกัน พร้อมเพรียงกัน ด้วยกัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป smoothly smoothly นะคะ แปลว่าอย่างราบรื่นนะคะ สุดท้ายค่ะ accurately accurately นะคะ แปลว่าอย่างถูกต้องนั่นเอง แม่นยำก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น coordination คือความสามารถที่จะใช้ parts of the body parts แปลว่าส่วนต่างๆนะคะ มีหลายส่วนนะ ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ที่จะ work together คือทำงานร่วมกันนะคะ to move ที่จะเคลื่อนไหวอย่าง smoothly อย่างราบรื่น แล้วก็ accurately ก็คืออย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเล่นฟุตบอลใช่ไหมคะ ตาจะประสานงานกับเท้านั่นเอง เรามองเห็นลูกบอลแล้วก็วิ่งเข้าไปเตะลูกหรือว่าไปทำอะไรกับลูกบอลได้โดยที่ไม่ผิดพลาดนั่นเอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรืออย่างในกีฬาแบดมินตันเราก็จะใช้มือกับตาใช่ไหมคะ ก็คือเรามองเห็นแล้วเราก็เอามือเราเนี่ยไปตีลูกแบดได้นะคะ อย่างถูกต้องแม่นยำนั่นเอง นั่นก็คือ coordination นั่นเองค่ะ